มาแล้วเรามาต่อกันอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็คลิปต่อจากโยริจิเลยเนาะโยริอิจินะครับแม่ในคลิปที่แล้วจำสลับเนาะตัวนี้จะเป็นคือตัว Tenjuro นะครับ อันนี้เป็นร่างอีกร่างหนึ่งนั่นเอง หลังจากที่เป็น Epic มา Mythic แล้วก็ Mythic มาเป็น Celestial นั่นเองเนาะโดยที่ของ Evo ใช้แบบนี้เลยนี่เนาะนี่นะครับไอ Sun Talisman ตัวนี้หรือว่าต่างหูนะครับ ได้จาก Story Act 6นั่นเองเนาะแม่เราไป drop รอบการันตีมา 1 อันแม่เสียดายมากนะครับ น่าจะได้ก่อนก็น่าจะได้รีวิวแล้วนี่ใช้ Essence ไฟ 350 อันนะครับ แล้วก็ Slayer Essence อีก 200 อัน เท่าๆกับโยริอิจิเลยนะครับ Mystic Shard 9 อัน แล้วก็ Legendary Shard อีก 18 อันนั่นเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสำหรับมือใหม่เหมือนกันเนาะ ปุ๊บนี่อยู่ก็จะเป็นร่างนี้เลยนะครับแม่ โมเดลนี้เขาปั้นมาสวยมากนะครับแม่ก่อนหน้านี้เขากลัวลิขสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ อยู่ดีก็ไม่กลัวนะครับ โดยที่ trait เรามา trait เทคนิคเรียกว่า part ได้ไหมไม่รู้ว่าเรียกอะไรกันก็เรียกว่า trait แล้วกันนะครับ โดยที่ตัว trait ของเราใช้เป็น glitch เหมือนเดิมนะครับไม่ดวงดีในตัวที่ไม่จำเป็นจริงนะขออนุญาตเลเวลก่อนนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับไฮบริดเหมือนกับตัวโยริจิเลย แล้วก็มีเป็นในส่วนของ Solar Flame แบบเดียวกันเลยนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของความสามารถ Solar Flame แบบ 100%เนื่องจากว่าไม่ทราบแบบ 100%จริงนะก็คือ หลังจากที่มันตีไปแล้วเนี่ยไอตัว damage 50%ที่มันบอกมันแยกออกมาเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็น damage แยกออกมาจาก damage ของมัน หรือว่าจะเป็น damage รวมไปเลยนะครับแต่จากที่เห็นเหมือนจะ damage รวมเลยนะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับใครรู้คอมเมนต์เพิ่มได้เนาะขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับอัพเวลไปก่อนแล้วกัน ขอดู ขออนุญาตไปฟาร์มในเกมเลยแล้วกันนะครับฟาร์มในเกมว่าฟาร์มเงินในเกมแล้วก็เดี๋ยวไปดูรีวิวตัวนี้กันนะครับโดยที่ stat ที่เป็นทั้งหมดเนาะที่เป็น23.9 12.5 แล้วก็ 12.5 นี่เองแหมลุงนี้น่าจะหาที่เป็น ของไม่ใช่ที่ หาที่เป็นช่องแรกให้มันเป็น25เลยเนาะ ใครมีที่เป็นเปอร์เซ็นต์สูงกว่านี้ damage ก็จะสูงกว่านี้นั่นเองนะครับ damage มันยังจะเพิ่มได้มากกว่านี้นะโดยการที่หา skill tree นั่นเองเนาะ ราคาเริ่มต้นไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ลองนี่ 1,000 นะครับ ราคาเริ่มต้น 1,000 เนาะ ไม่ราคาแอบวางต้นเกมไม่ได้อยู่ดีนะครับ ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ และค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 นะครับแหม ตัดมาเลยแล้วกันเนาะนี่นะครับ แล้วก็มี passive ด้วยนะ โดยที่ passive เนี่ยเราจะต้องดูที่บนหัวมันนี่จะมีหลอด stamina นะครับ โดยที่หลอด stamina วิธีการเพิ่มก็ง่ายๆเลยคือให้ตัวนี้ตีนั่นเองเนาะพอตัวนี้ได้ตีโอ้โหตีช้ามากเลยเพิ่งเห็นนะครับ7วิเลยนะ ตัวนี้ได้ตีเนี่ยจะเพิ่ม stamina ทั้งหมด 2 หน่วยเนาะแล้วก็ถ้ามันติดคินะครับทุกๆ 2 รอบนะอันนี้ก็คือตี 2 รอบเพิ่ม stamina ทีละ 2 นะครับ ถ้ามันติดคิ ติดคิ2รอบนะ จะเพิ่มหลอด max stamina เพิ่มอีก 1 นั่นเองเนาะก็แปลว่าตัวนี้สายคินั่นเอง แล้วเขาก็บอกไว้อีกนะครับ หลังจากที่มันถึงraw stamina เนี่ยมันถึง 20 หน่วยเนี่ยมันจะมีเป็นในส่วนของโฮโนคามิคากุระนะครับ โฮโนโคมิคากุระนะก็คือระบำสุริยันนะถ้าจะไม่ผิดนะครับเพิ่มเข้ามาเนาะตัวนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองกอไปเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่รอก็ดูนะครับว่ามันมีการโจมตีไปไหนบ้างนะครับเริ่มแรกมาเป็น full เนาะแล้วก็ตีแอร์ได้เลยราคาวาง 1,000 นะครับ ขั้นแรกเนี่ยอัปเกรดเป็น 2,850 นะครับเพิ่มแค่ damage เนาะนี่เลยนะครับขั้นที่2นะครับ 4,950 เพิ่ม damage เหมือนเดิมขั้นที่3นะครับเพิ่ม damage เหมือนเดิมนะ 7,200 นะครับแล้วก็ขั้นที่4นะครับเพิ่ม damage เหมือนอย่างเดียวเหมือนเดิมนะ 9,600 นะครับแล้วก็ขั้นที่ 5 ก็เช่นเดิมนะครับ 13,000 เอ้ยเพิ่มระยะนิดนึงนะครับ 13,400 นะครับปุ๊บนี่เลย กอทีนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเกิด ขั้นที่ 6 นะครับ26,000 นะครับเป็น solar flare เนาะปุ๊บ up ไปเลยนะครับวงการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็น circle V แบบนี้เนาะเอ๊ะ damage ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ติด solar flame นั่นเองเนาะน่าจะเป็น combo ใหม่นะครับ patch หน้าเห็นมีกอลลี่มาด้วยเนาะขั้นที่ 7 39,000อ้าวลืมเปิดการโจมตีให้ดูแม่ โทษทีนะครับ ให้ดูก่อนสักนิดนึงชึบอันนี้ เดี๋ยวไม่ดูการโจมตีเลยปุ๊บฮะ โดดไปตีใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคนะครับมามันตีเพลิงข้างหน้าเนาะเฟวีน่าจะเห็นท่า มันมีแค่นี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูท่าแรกมันสักนิดนึงเนาะ ปึ๊บ ปาดรอบตัวแบบนี้นะครับเอ๊ะทำไมท่าแรกมันเวอร์กว่าท่า3เอ้ยท่า2เนาะ พอจะเปลี่ยนท่าโจมตีนี่ก็เรียกได้ว่านานมากเลยนะครับตัวนี้อาจจะ ไม่รู้ว่าเอามาเล่นทำไมนะแอบงงเหมือนกันนะครับ ชึบโอเคไม่ได้ตีติด burn นะจากที่ดูนะครับ นี่เลย อัพขั้นต่อไปนะครับขั้นที่7นะครับ39,000เนาะนี่ขั้นที่8 54,000นะครับ stat เพิ่มประมาณนี้เลยเนาะดูได้นะครับโอ้ขั้นนี้กระโดดเลยนะครับขั้นที่9นะ75,000นะครับ damage ระยะเนาะปุ๊บ เหมือนจะตีเท่าเดิมตลอด ขั้นที่10นะครับ95,000เนาะแล้วก็ขั้นที่11นะครับเหมือนจะมีการโจมตีเพิ่มมาเป็น solar flame อะไรนะ fencing range นะครับ rate ดิ range อะไรวะภาษีเนาะ นี่มี ability ใหม่ด้วยนะเป็นโฮโนโคมิคากุระนะครับโอ้ต้องขั้นนี้นะตัวนี้late game มากนะครับ แล้วก็มีเป็นการโจมตีใหม่ปุ๊บcircle ใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้โหมี3รูปแบบการโจมตีเนาะ ชึบโอเคเป็นการตีแบบนี้นั่นเอง ติด solar flare นะครับอย่างที่บอกไป solar flame สิ solar flare หรือเปล่า นี่เลยนะครับ ขั้นที่12นะครับอยู่ที่ 200,000เนาะเพิ่ม damage เพิ่มระยะนะครับขั้นสุดท้าย 225,000นะครับ ตัวโคตร late game นะแล้วก็ damage เยอะมากนะครับ damage เยอะกว่าโยริจีอีกแต่ว่าตีช้านะครับก็ ใครอยากเก็บ stack ก็ง่ายๆนะครับเราก็วางมันเป็นขั้นแรกๆไปเหมือนบอสจะมาแล้วไม่น่าทันแล้วหรือเปล่านะครับมาตอนนี้เราเก็บ stamina ครบแล้วนะครับครบ20เนาะแล้วก็อัพไปขั้นที่11นั่นเองเนาะมันจะมีเป็น skill ability เพิ่มมาปุ๊บอัพแล้วหายไปเลย โอเคตังยังไม่พออีกแม่ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังงงๆกับไอ Solar Flare ไอ Solar Flame ตัวนี้อยู่เนาะใครรู้คอมเมนต์เพิ่มได้นะครับ รู้สึกว่าตัวมันอาจจะ combo กันได้หรือเปล่านะอันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ นี่ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันเป็นตัว damage DoT ที่อาจจะยัง bug อยู่ก็ได้นะ นี่ก็จะมีนี่เลยนะครับ เป็น โฮโนโคมิคากุระนะ นี่เลยอ่ะ skill นะครับเขาบอกว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะเป็นการ ใช้ stamina 20 หน่วยนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนเทคนิคเป็นออเดอร์เนาะโดยที่รูปแบบการโจมตีมีทั้งหมดโอ้โห4-5อย่างเลยนะที่ดูนะครับ อ่ะก็เป็น dance นะครับ อันนี้ลองกดโอเคนี่เห็นไหมติดสถานะได้นะครับ ก็คือปรับรูปแบบเนาะ อันนี้จะเป็นรูปแบบแรก อ่ะนี่เห็นไหมมันจะมีเป็นเรียกว่าท่าไหม ปานหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะ ถ้ารูปแบบการโจมตีมีทั้งหมด 4 อย่างนะครับ เลือกได้เนาะโดยที่กดครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ stamina อยู่ที่ 20 หน่วยนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะครับในท่า dance เนี่ยจะลด damage 50% ลด speed 60%เลยนะครับ ก็คือตีเร็วขึ้นแบบโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองเนาะแล้วก็ติดสถานะโบนะครับนี่โบก็คือตัวนี้นั่นเอง ทำการตีติด damage 120%นะครับ 5 วินาทีเนาะแล้วก็มีเป็นในส่วนของทำให้ damage โบนัสโบเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า คือยังไงนะครับ น่าจะเป็นติดสถานะนั่นแหละอ่ะนี่เลยนะครับในก็คือยิ่งตีซ้ำยิ่งแรงอ่ะประมาณนั้นนะครับ cooldown อยู่ที่5 เอ้ย60 วินะนี่มีบอกอยู่นะครับขวาล่างเนาะ รูปแบบการโจมตีต่อไปนะครับก็คือ Sun Raid เนาะนี่นะครับ Sun Raid นะ กดไปก็ปุ๊บเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอีกนะครับ ก็จะมีเป็นในส่วนของการเพิ่ม damage 25%นะครับเพิ่มระยะ 25เนาะแล้วก็ตีติดตัว Scorch ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าอ่านผิดขออภัยเนาะตัวนี้จะตีติด Curse Enemy นะครับเป็นตีติดแล้วมันจะทำให้มอนตัวนั้นเนี่ยรับ damage เพิ่มขึ้นนะครับจากทุกการติดเผาเป็นเวลา 15 วินาทีเนาะ แล้วก็เหมือนจะมีเป็น cooldown นะครับ 35 วินาทีเหมือนกันเนาะเห็นไหมเป็น ติด cooldown ได้นะครับ ก็คือเป็นสาย support นะจากที่ดูนะครับ ก็คือยิ่งตียิ่งแรงนะตัวนี้ น่าจะ combo เล่นกับตัวเผาจริงๆเนาะ เดี๋ยวดูแบบต่อไปนะครับเป็น Burning Bones เนาะตัวนี้เลยนะครับลด damage 30% นะครับตีเร็วขึ้นอีก 60% นะแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีก 35%แล้วก็ติด Sunburn นะครับอ่ะเมื่อตีจะติด Burning Enemy นะครับติดเลือดไหลด้วยนะครับ โอ้โหอันนี้น่าจะเกือบตึงสุดเลยหรือเปล่าอ่ะนี่นะครับจะลองกดดูเนาะ แม่ดูจะเวอร์เหมือนกันนะชึบอ่ะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับเห็นไหม โอ้โหตัวนี้จะเป็น damage นะนี่Sunburn นะครับทำ damage 175%นะครับเป็นเวลา7วินาทีเนาะแล้วก็ทำให้ บอลเดินช้าลง 17%ด้วยนี่เองเนาะโอ้ดูจะเก่งมากเลยนะ ลองปรับ เอ๊ะเหมือนเปลี่ยนท่าโจมตีด้วยหรือเปล่า ปรับ close ดูนะครับปุ๊บ ชึบ โอเคนี่เห็นไหมติด sunburn นะครับโคตรแรงนะโอ้โห แม่ ตัวนี้เหมือนจะ มันเก่งกว่าตัวรับในตู้ได้เยี่ยงไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองอัพซันดูเนาะ damage ก็ตามนี้เลยนะจากที่เห็นนะครับอันนี้เรารู้รูปแบบการโจมตีเนาะ แล้วก็ Dancing Flame นะครับเป็นการตีติด burn นะแล้วก็ทุกการตี2ครั้งนะครับจะติด sunburn แล้วก็ scorch ตัวนี้เนาะ อ่านผิดเข้าไปนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ นี่โอเคโอ้โหดูจะเก่งมากเลยนะตัวนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับเป็นอีกท่าโจมตีเนาะ circle นี่ใหญ่มากนะครับใหญ่เหมือนฟุยตัวช่วงแรกเนาะกดไปเลยนะครับเห็นไหม ไปด้วยโจมตีแล้วนะครับก็จะติดตัวนี้ burn ตัวนี้นะครับแล้วก็ทุกการโจมตีมันเปลี่ยน passive ด้วยนะ มันมี passive ที่เขาไม่ได้บอกนะครับนี่คือท่าสุดท้ายแล้วเนาะ โอตีช้ามาก ปุ๊บ นี่ เห็นไหมตีติด burn ตีอันนี้ติดเหมือนจะตีติดทุกอย่างนะหรือเปล่าอ๋อ sunburn มันค้างไว้อยู่แล้วทุกทีนะครับ ชึบ มาติด burn 120% นะครับ damage เป็นเวลา8วินาทีเนาะแม่ตัวนี้หลายฟอร์มจริงเนาะเรียกฟอร์มได้นี่หว่าแม่โทษทีเนาะ นี่โดยที่เขาบอกว่าการโจมตี2ครั้งนี่ติด burn ติดไอตัวบาดแผลของเผานั่นเองเนาะก็คือติดเผาแรงขึ้นนั่นแหละ โอเคประมาณนี้นะครับเหมือนใน Burning Bone น่าจะเก่งสุดนะจากที่ดูนะครับ ท่านี้มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะขอไปด้วยถ้าไม่พอใจกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นท่าแรกหรือเปล่าจากที่ดูอ๋อไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกท่าหนึ่ง จึ๊บ อันนี้กลับมาท่าแรกไหมเอ่ยโอเคกลับมาท่าแรกเนาะแปลว่าตัวนี้เล่นกับ stamina นะกว่าจะเก่งก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับไม่ใช่ตัวต้นเกมเนาะ ขออนุญาต ใช้ตัวนี้ก่อนเราจะแพ้กันแล้วเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของ Tenjuro ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับรู้สึกว่าผู้เล่นใหม่น่าจะยิ้มกันเลยนะเพราะว่าตัวนี้เก่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็น support sup damage sup พาด burn ได้เนาะ สำหรับผู้เล่นเก่านี้ไม่แน่ใจว่าจะคุ้มแค่ไหนนะเพราะไม่ได้เล่นคอนเทนต์สูงเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกว่า ก็อดดี้ก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับมันเอามาเทียบกับพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ลองคอมเมนต์ดูนะว่าเอ้ยพี่ครับมันเล่นตรงนี้ได้มันเล่นตรงนั้นได้ลองคอมเมนต์ดูนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ไปเล่นคอนเทนต์สูงแบบสูงสูงขนาดนั้นเนาะก็เล่นแค่ช่วงนี้เล่นแค่ระดับนี้ประมาณนี้เนาะพวกอีเวนต์เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ Tenjuro นะครับในร่างของ Tenjuro Sun นะครับแม่ตัวนี้เท่เลยนะเป็นฟอร์ม Sun นั่นเอง โอเคส่วนดันเต้กับเวอร์จิลก็ขอพักไว้ก่อนนะครับอาจจะมาเย็นๆไม่ก็อาจจะมาพรุ่งนี้เลยนะครับก็คือนี่เรารุ่งเช้ากันไอ้โตเช้าโตเช้าแล้วโต้รุ่งกันแล้วนะครับเริ่มมึนๆเบลอๆแล้วขออภัยด้วยเนาะถ้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับสำหรับนี้นะขอผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ